สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะมา ดูแบบ random นะคะ คู่ที่มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันนะคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกัน การอ่านหรือคุยกันน้อยแบบนี้ด้วยก็ได้ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ หากใคร ต้องการดูดวงส่วนตัวทิ้งลิงก์ LINE OA ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิป แล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลย จับเปิดฝั่งเขาแล้วก็เปิดฝั่งคุณนะคะ เป็นฝั่งของเขาก่อน อัศวินถือไม้เท้า The Star The Star ถ้าเกิดถามถึงพลังงานที่เอาฝั่ง ของเขาก่อนนะคะ ตัวของเขาเองเนี่ย เหมือนคนที่พยายามก้าวไปข้างหน้าอยู่ นะคะ ในตอนนี้นะ เราอาจจะต้องอ่านตามหน้าไพ่ แต่เป็นพลังงานแห่งความ หุนหันพลันแล่น หรือแม้กระทั่งในช่วงนี้เขาจะมีความ คิด ที่ออกแนวแบบอารมณ์ร้อนใจร้อนได้ง่าย ถ้าหากถามในเรื่องของความรักอะค่ะ มีเกณฑ์นะ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย มีเกณฑ์ในเรื่องของ ตัวเขาเนี่ยคิดที่จะ กลับมาลุย เดินหน้าง้อ เดินหน้าขอคืนดี จากที่หันหลังไปแล้ว จากที่ ทำเป็นไม่รับรู้ไม่สนใจ ตัวเขาเองอะค่ะ น่าจะมีความคิดได้ในเรื่องของการที่เขาใช้อารมณ์ชั่ววูบนะคะ ในการคิดในการตัดสินใจทำอะไรลงไป ทีนี้ถามว่าในพลังงานตัวของคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย ตัวคุณเองก็ มีความปรารถนาดีกับเขาอะค่ะ คือ จากคนที่มาดูคลิปนี้นะ ถ้าไม่นับในเรื่องของโอเค ความเจ็บความเสียใจคุณยังมีความปรารถนาดีกับเขาอยู่ ยังมีความนึกถึง ยังมีความคิดถึงในการเรื่อง กลับมาเยียวยาให้ความสัมพันธ์นะมันไปต่อได้ แต่ทีนี้ตัวคุณจะมีความ นิ่งนะคะ ตัวคุณจะมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นก็คืออาจจะไม่ได้ ขออนุญาตที่จะต้องใช้คำนี้นะคะ อาจจะไม่ได้วิ่งตามง้อขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบคุณอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง ตัวของเขาว่าเนี่ยราชินีถือถ้วย คนที่ดีกับเขามากๆ คนที่ดีกับเขามากที่สุด เขามีความเป็นห่วงคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ อีกในหนึ่งเขาจะรู้ด้วยว่าคุณเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอะบางทีแล้วก็ ช่วยเหลือเกินกำลังอีกนัยหนึ่งอะค่ะ สิ่งที่ติดอยู่ในใจของเขาเลยอะ คือสิ่งดีๆความดีที่คุณทำให้กับเขานั่นน่ะทำให้เขาอะลืมคุณไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าอะไรราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นราชินีที่อ่อนโยนแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนคุณจะเป็นคนแบบนี้เลยนะแล้วก็อีกนัยหนึ่งอ่ะคุณให้ลองสังเกตดูว่าคุณจะเป็นคนที่เหมือนแบบ บางทีเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรทำไม ถึงต้องช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงนี้ตัวคุณเองให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่ขึ้นลงได้ง่ายดูเหมือนกันตัวคุณจะมีความสับสนมีความลังเลมีความไม่มั่นใจอยู่นะว่า ความสัมพันธ์นี้จะ กลับมาคืนดีได้ไหมแต่อีกในหนึ่งคุณเองก็ยังมีความหวังเพราะ The Star เนี่ยคือความหวังความเชื่อความศรัทธานะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะบอกว่าถ้าพลังงานคุณมีในเรื่องของความเศร้าความคิดมาก เหมือนกับพลังงานเขาอะส่งถึงคุณได้ง่ายๆ แล้วช่วงนี้เซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะคะตัวเขาเคยพูดไม่ดีหรือเคยพูดทำร้ายจิตใจคุณใช่ไหมซึ่งตรงนี้ตัวเขาเองอะได้รับรู้ถึงในสิ่งที่พูดในสิ่งที่ทำลงไป ถามว่าเขาคิดว่าคุณเป็นอย่างที่เขาพูดไหมไม่ใช่แต่ด้วยความอารมณ์ร้อนความใจร้อนการพูดโดยไม่คิดนะคะอัศวินถือดาบคือบางทีหรือเป็นการทำโดยไม่คิดด้วย ตัวเขาเองอะมีความคิดถึงคุณมากนะ มีความคิดถึงการคิดในเรื่องของการปรับความเข้าใจ ถามว่า คุณกับเขาอะตัดกันขาดยากมากๆนะคะถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็แล้วแต่ต่างคนต่างจะบอกว่าที่ตัดกันขาดยากมากๆเพราะอีกในหนึ่งนะคะในฝั่งของคุณตัวคุณอาจจะมีในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันทำผิดต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองอะก็มีด้านดีที่ทำให้คุณแบบ บางทีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอที่จะแบบว่าผ่อนลดหย่อนผ่อนปลนได้นะคะ ตัวของเขาอะถามว่า ถ้าเกิดในตอนเนี้ยคุณกลับมาโฟกัสที่หน้าที่การงานของตัวเองอะ เขาเหมือนแอบชื่นชมคุณอยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณให้อะไรกับเขา The Wheel of Fortune สิ่งนั้นเขายังเก็บติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขารับรู้คือคุณเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอย support คอยให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขา ตัวคุณเคยคิดอยู่หลายครั้งนะว่าอยากจะ move on อยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้ แต่อีกนัยหนึ่งบางทีคุณก็รู้สึกว่าทำไมคุณถึงเอาเขาออกจากความคิดความรู้สึกไม่ได้เลย ตัวเขาอะค่ะยิ่งผ่านวันเวลามา เขายิ่งคิดได้นะคะ เขาเนี่ย The Wheel of Fortune กาลเวลาบางทีกาลเวลาจะทำให้เขา คิดได้ในหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอาจริงๆ Justice ขึ้นมากับ Hierophant เนี่ย เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยข้อตกลงหรือแม้กระทั่ง ถ้าเกิดเป็นข่าวดีเลยเนี่ย ในเรื่องของการไปต่อในความสัมพันธ์ หรือจะพอแค่นี้ดีนะคะ หกไม้เท้า หกไม้เท้า เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ เพราะเอาจริงๆแล้วอะตัวเขาเองอะก็ยังมีความรักที่มั่นคงกับคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวคนคนนี้จะมีการส่งข่าวส่งสัญญาณ เดี๋ยวคุณจะได้รับข้อความจากเขานะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ไพ่ Hierophant เนี่ยบางทีคุณเองคุณก็เริ่มรู้สึกปลงในเรื่องของความรัก เพราะเวลาเนี่ยมัน ผ่านมานานสักพักแล้ว ในขณะที่ตัวคุณเริ่มปลง ตัวเขาเริ่มที่จะชั่งใจในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ เขาเองเขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้ ทำในหน้าที่คนรักที่ดีพอนะคะ อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการเอาเปรียบ มีการแบบเหมือนมีความไม่ยุติธรรมอะค่ะ เขาน่าจะรู้ว่าเขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เลย ถ้าถามว่าตัวเขา move on จากคุณได้หรือยัง เขาเองเขาก็ยัง move on ไม่ได้นะ เพียงแต่ ตัวเขาเลือกที่จะเหมือนกับอยู่กับความคิดของตัวเองอะเป็นหลัก บางทีคุณรอบางคนที่มาดูคลิปนี้อะรอนานเป็นหลักปีแล้วนะในความสัมพันธ์เนี้ย The Hermit ถามว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่คิดได้ไหม มีคิดได้นะคะว่าเขาเองเขาก็เป็นต้นเหตุหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณงี่เง่าน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบ ตัวเขาก็เป็นฝ่ายผิดเองที่ ได้ละเลยในบางสิ่งบางอย่าง ได้เคย ไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณทำให้ The Hermit เนี่ยเป็นการคิดได้โดยสติปัญญานะคะ อีกนัยหนึ่งอะตัวคุณตอนที่เขาอยู่กับคุณเขามีความสุขมากนะ เป็นความสุขที่มาจากใจจริงๆนะคะ แล้วก็เขาน่าจะมีการปรึกษาผู้ใหญ่หรือคนที่เขาไว้ใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ย น้อยน้อยที่จะไม่เห็นด้วยแต่ส่วนมากอะเหมือนกับคนรอบข้างเขาอะพูดกับเขาว่าเอ้ยตอนที่เขาได้อยู่กับคุณคบกับคุณคุยกับคุณเขามีความสุขมากกว่านะคะอีกนัยหนึ่งคนคนนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้เขามีการคิดหรือวางแผนทำอะไรอยู่ เพราะดูท่าแล้วเนี่ยมีคุณอยู่ในแผนอนาคตของเขาด้วย พอนึกออกไหม ทีนี้ตัวเขาเองอะ เดี๋ยวนะมี The Hermit 10 เหรียญเดี๋ยวขอดูใบต่อไป โอ้ สิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งมันต้องเกิดขึ้น นะคะเพื่อทำให้เขา เติบโตขึ้นในเรื่องของ 1ความรับผิดชอบความเป็นผู้ใหญ่ การควบคุมอารมณ์ The Emperor เนี่ยคือ เอาจริงๆแล้วอะเขามีด้านดีนะ The Emperor เนี่ยจะเป็นคนที่รับแรงกดดันต่างๆได้ดีบางทีคนคนนี้อาจจะเคยชอบใส่อารมณ์กับคุณด้วยบางทีหงุดหงิดจากไหนมาก็ใส่อารมณ์จากคุณนะคะ อีกนัยหนึ่ง เขา เหมือนมีปมในใจอยู่เรื่องหนึ่งตรงที่ เขารู้สึกว่าเขาพยายามเต็มที่แล้วแต่ทำไมถึงไม่ถูกใจ บางทีเป็นการพยายามในแบบของเขาอะค่ะเหมือนเขามีปมบางอย่างคนเราจะมีปมในใจอะจิตใจไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้มีการวางแผนอนาคตอยู่ในตอนนี้นะ ในตอนนี้ในตัวของเขา The Empress โอ้โห การวางแผนที่เขาจะกลับมาตอบแทนในสิ่งที่คุณได้เคยทำให้กับเขา การดูแลการเอาใจใส่ The Emperor เป็นสายเปย์จากที่ก็แต่ก็แล้วแต่ฐานะของแต่ละคนด้วยการดูแลคุณให้ดีการไม่ทิ้งขว้างเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยทิ้งขว้าง3ถ้วยอาจจะเคยทิ้งขว้างอาจจะเคยแบบ ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรในตัวคุณตอนคุณอยู่ ตัวเขาเองอะค่ะสิ่งดีๆที่คุณทำให้กับเขาใช่ไหมที่พูดไปในตอนแรกอะ เขารับไม่ได้จริงๆถ้าเกิดคุณจะทำสิ่งนั้นให้กับคนอื่น กลัวจริงๆกลัวที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆถ้ายิ่งตอนนี้คุณกลับมา เห็นคุณค่าในตัวเองรักตัวเอง คุณจะยิ่งมีเสน่ห์มากๆและตรงเนี้ยทำให้เขามีความแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ด้วยนะคะ5ดาบเขาจะไม่ยอมเลยนะเขาจะไม่ยอมสมมุติว่าคุณเริ่มจะมีคนใหม่เข้ามาหรือมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารับรู้เดี๋ยวคนคนนี้กลับมาเอง เขาเองอ่ะเขารู้นะว่าในตอนนั้นเขาทำให้คุณรู้สึกแย่หรือทำให้คุณรู้สึกผิด ทีนี้เขาน่าจะเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงมาก เวลาโกรธเวลาที่แบบโมโหอ่ะนะคะ ตัวคุณเองเหมือนเคยแบบพยายามประนีประนอมทุกอย่างแล้วเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์มันพังลงอ่ะ หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย เขาจะกลับมาพร้อมคำมั่นสัญญา นะคะหนึ่งถ้วยที่คุณจะได้รับคือการขอโอกาสในการกลับมาเริ่มใหม่เนี่ยราชาอัศวินถือถ้วยเริ่มใหม่กันอีกครั้งที่มีความโรแมนติกมากยิ่งขึ้นเขาน่าจะเป็นคนที่มีความเอาแต่ใจอยู่ นะคะมีความเอาแต่ใจมีความแบบดื้อดึงอะแต่บางทีคนคนนี้จะมีมุมหนึ่งที่เขาจะชอบให้คุณเอาใจแต่ตัวคุณเองอะในตอนที่เขากลับมาทักทายคุณอาจจะมีความแบบ ไม่ค่อยอยากเชื่อใจเขาเต็มร้อยหรือเต็มที่สักเท่าไหร่อะนะคะถามว่า ในตอนนี้นะที่คุณมาดูคลิปนี้อยู่ เขาเองอะน่าจะมีการแอบดูแอบส่องหรือแม้กระทั่งแอบ มีการพิมพ์ข้อความแต่ลบเพราะว่าบางคนที่มาดูคลิปนี้คุณมีคำพูดเตรียมตอบกลับเขาอยู่อาจจะเป็นคำด่าคำอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งแบบ บางทีเขากลัวการตอบกลับของคุณอะเพราะเขาอาจจะ ทิ้งระยะเวลา มานานแล้วหรือมาสักพักนะคะเขาเองก็เหมือนกับรอคอยโอกาสรอคอยจังหวะ บางทีอะความสัมพันธ์เนี้ย10ไม้เท้าคุณเคยเป็นฝ่ายทุ่มเทใช่ไหมแล้วพอถ้าเกิดหลายคนที่มาดูคลิปเนี้ยแล้วพอคุณได้ทุ่มเทให้กับตัวเองคุณไม่มีความเหนื่อยแต่ทีนี้คุณจะมีความกังวลที่ว่าฉันจะต้องกลับไปทุ่มเทในเรื่องของความรักอีกไหมหนึ่งดาบหนึ่งดาบการตัดสินใจ The Hangman เนี่ยเพราะคุณอดทนคือความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนกับ คุณยอมอดทนเสียสละบางอย่างมาตลอดนะบางคนก็ถึงกับขนาดไม่ได้เป็นตัวของตัวเองก็มีหนึ่งดาบเก้าถ้วยการตัดสินใจเขามั่นใจแล้วว่า The Sun เกิดขึ้นเดี๋ยวขอดูหน่อยเขามั่นใจอะไรแต่ก็มีความกังวลอยู่นะเพราะไพ่เก้าถ้วยเนี่ยยังขาดไปถ้วยหนึ่งว่าคุณจะให้อภัยเขาแน่ๆเลยเพราะมันมี The Sun ด้วยนี่ไง Strength ว่ายังไงเนี่ยคุณก็จะให้อภัยเขายังไง เขากับคุณก็ได้กลับมาครองคู่ ใช้ชีวิตกันนะ Strength เป็นไพ่แห่งกันคนรักเก่าคนคุยเก่ากำลังจะกลับมาหาคุณโดยที่มั่นใจและเขาเองจะเป็นคนคอยดูแลคอยปกป้อง คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ จะไม่ใช่คุณที่เป็นฝ่ายเกื้อกูลช่วยเหลือเขาฝ่ายเดียวอีกแล้ว The Sun น่ะ บางที The Sun ถ้าขึ้นมาในคู่กรณีที่มีปัญหากันน่ะ ขึ้นมาใกล้ๆปิดท้ายอย่างเงี้ย The Sun บางทีเป็นการล้างพลังงานด้านลบทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไพ่ที่แบบพลังงานบวกพลังงานดีมากๆ ไพ่6ถ้วย นี่ไง อะไรเก่าๆเนี่ยจะกลับวนกลับมาหาคุณนะคะ ทีนี้อยากบอกว่าตัวเขาเองอ่ะอาจจะมีในเรื่องของ อีโก้ในเรื่องของอัตตาตัวตนที่ ตัวเขาจะไม่ค่อยยอมอะไรสักเท่าไหร่ ถ้าจากตามหน้าไพ่แต่อันเนี้ยเป็นโดยรวมจริงๆ เขาจะไม่ชอบอะไรที่มันรู้สึกแบบเขาเสียหน้า จะเป็นแบบนั้นนะคะ Chariot คนจากไปด้วยอารมณ์อะนะ บางทีแล้ว พอคิดได้นะคะ 6ดาบ เขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันจบลงนะ พอตอนที่บอกเลิกหรือถอยห่างคุณเนี่ย มีความเครียด มีความเจ็บหนักเหมือนกันนะ ดูดิ มีความเครียด มีความเจ็บหนักกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ 10ดาบ การตัดสินใจที่ผิดพลาด เขาอาจจะเคยคิดก็ได้ว่าแยกกันอยู่ห่างกันอยู่มันจะดีสักกว่า แต่กลับกลายเป็นไม่ใช่นะคะ ระยะเวลา8ไม้เท้าขึ้นมามันจะกระทันหันมากๆนะคะ กระทันหันมากๆ เซอร์ไพรส์มากๆ ในเรื่องของคนรักเก่าของคุณกำลังจะติดต่อมา ทีนี้เรามาดูไพ่ใบนี้ต่อ เขาส่องคุณอยู่นะ ในตอนนี้ค่ะThe New Light บางทีคุณสองคนมีความต่างกันบางอย่างอยู่ ซึ่ง เขาเองพร้อมที่จะเปิดใจที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณกันนะ คือจากตามหน้าไพ่อันเนี้ย ถ้าเกิดแปลแบบเป็นคำพูด นะเขาถ้าเกิดว่า เขาใช้สติอะในการรู้ตัว ตอนนี้คงแตกต่างไป ตอนนี้คงแตกต่างก็คือประมาณว่า คุณกับเขาอะ เด็กถือดาบ The Magician การพูดคุยกันแบบเข้าใจก็คือไม่ได้แบบทะเลาะกันมีปัญหากันขนาดเนี้ยเขาเองเขาก็กำลังเรียนรู้ในสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดลงไปนะคะแม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจทุกอย่างมันมีเหตุผลที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปเลยอะ เขาขอโทษเนี่ยเขาอยากบอกคุณว่าเขาขอโทษโปรดยกโทษให้เขาได้ไหมนะคะเขาส่งสัญญาณแห่งความรักถึงคุณผ่านทางธรรมชาติ เขา Good Night Kiss กับคุณก่อนนอนเสมอเดี๋ยวเรามาดูหน่อยสิเพราะว่าพลังงานดีมากเลยข้อความอีก เดี๋ยวนะคะ เขาในตอนนั้นน่ะเหมือนบางทีความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนั้นเหมือนจำเป็นที่จะต้องห่างกันก่อนจริงๆอะ เขาได้พบคนที่เขา น่ารักน่ารักกับเขามากก็คือคุณเนี่ยแหละค่ะ ในตอนนี้เขาเลือกความรักนะ ที่เขาอยู่ตอนนี้มันสวยงามมันสวยงามมากนั่นอาจคุณอาจจะหมายถึงแบบ เขาตอนนี้คุณอาจจะมีความเป็นห่วงว่าเขาอยู่ไหนเขาทำอะไรนะคะ ฉันอยู่ห่าง ความคิด นั่นหมายถึงว่า คุณกับเขาอะค่ะห่างกันในแค่ความคิดแต่ใจไม่เคยห่าง ฉันไม่มีความกังวลทั้งโลกอีกต่อไปอะไรหมายถึงนี้2เหรียญโอเคในตอนนี้เขาไม่ได้ยึดติดในเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะก็ขอให้เดี๋ยวเรามาดูราศีลัคนานะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะเพราะบางคนไม่รู้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ของทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งของอีกฝั่งหนึ่งด้วยมันจะต้องรู้เวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The World เดี๋ยวนะ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็เมถุนพฤษภมังกรกัน กุมตุลเมถุนนะคะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขสุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ